ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คอมบูชาคัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้คอมบูชารสชาติดีมีประโยชน์หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวนะคะ กลับมาพบกันเช่นเดิมในรายการ News from Home กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ วันนี้ก็เป็นช่วงกลางวันวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ที่ เพิ่งจะจบสิ้นการประชุม เอเปก ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันไปเนี่ยกำลังจะแถลงข่าวกันก็ติดตามกันต่อไปกันละกันนะคะ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังติดค้างกันมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่ท่านอาจารย์ดร.สมเกียรติอ่อนวิมลได้เล่าให้ฟังว่าได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์สั้นที่เป็นการให้สัมภาษณ์ของสามีของ Olivia Newton-John เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาโรคมะเร็งด้วยสมุนไพร เดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ได้ชมคลิปวิดีโอนั้นแล้วสรุปได้สาระน่าสนใจอะไรบ้างนะคะ อาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ขา
สวัสดีครับคุณสิริบูลครับคือผมคิดว่า น่าเล่านะเพราะว่าทุกคนที่รักและหลงไหลใน Olivia Newton-John เนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะแบบชอบเพลงชอบ หนัง แล้วก็ชอบความงามนะน่ารักอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าพอ ติดตามข้อมูลไปลึกๆเนี่ยมันมีความเป็นมนุษย์อยู่ในนั้นที่น่าภูมิใจนะครับงั้นเราควรจะได้สาระอะไรมากขึ้นนะ ถ้าเราไปดูเรื่องชีวิต ส่วนตัว ถ้าไปดูข่าวอย่างฉาบฉวยมโนสาเร่ทั่วไปก็จะพบว่าเธอ มีสามีคนแรกก็เป็นพวก นักแสดง
ด้วยกัน
ในวงการด้วยกันนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ มี ช่างภาพนะเป็นแฟนอีกคนหนึ่งนะหลังจากหย่ากับคนแรกใช่ไหมอันนี้แล้วก็มีช่างภาพที่ติดตามเธอเป็นประจำแล้วก็ตกน้ำหายไปใน แคลิฟอร์เนียตอนนั้นเนี่ยผมก็บอกชีวิตเธอมัน พวกฮอลลีวูดเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยนะฮะ
อาภัพ เรื่องคู่
คือผมไม่ได้ลงลึกนะฮะแล้ว ในที่สุดเนี่ย พอเป็นมะเร็งแล้วก็ มาเสียชีวิตเนี่ยหลังจาก30กว่าปีนะถือว่าอายุยืนมากหลังจากรอดชีวิตจากการผ่าตัดมะเร็งและรักษาต่อไปก็เธอก็มาพบผู้ชาย
ค่ะ
ที่เป็น คนอเมริกันนะแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นนักชีววิทยาก็บอก จอห์นอิสลิงเนี่ยไม่ใช่หมอนะเป็นคนอเมริกันแล้วก็ไป
ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอเมซอน เพื่อค้นหาสมุนไพรนะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้ผมเล่าย่อเดี๋ยวผมจะเล่าละเอียดแล้วจะสนุกนะก็คือแล้วก็มาเจอโอลิเวียนะแล้วก็แต่งงานกันนี่เล่าแบบย่อซึ่งเรื่องจริงมัน20ปีนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับ โอลิเวียก็ใช้ชีวิตไปอย่างที่พวกเรารู้นะฮะร้องเพลงแล้วก็ แสดงหนังแล้วก็เป็นมะเร็งนะฮะ พอเป็นมะเร็งแล้วก็ผ่าตัดมะเร็งแล้วก็หายไปตั้ง20ปีแล้วก็มันก็กลับไปอีกอะไรแบบนี้นะครับ ที่กลับมาอีกผมเล่าในคราวที่แล้วก็คือตอนที่เธอมาแสดงที่เมืองไทยนะฮะ แล้วก็หลังจากปี 2012 นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแสดงที่ ชิลี 2017 แล้วก็เป็นมะเร็งอีกครั้งหนึ่งนะฮะมะเร็งกลับมาอีกนั้นบทเรียนง่ายๆเรื่องการเป็นมะเร็งซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันเนี่ยจะได้ความรู้ว่า ตัดแล้วอาจจะมาอีกนะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มีการวิจัยก็คือว่า5ปี บางทีก็ไม่รอดนะซึ่งผมก็เนี่ยปีที่4เข้าปีที่5โอลิเวียนี่แบบ30ปี มันอย่างนี้นะ เธอก็รักษาไปแล้วก็เปิดเผยแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมไปเนี่ย แล้วก็เธอก็ไปเล่นคอนเสิร์ตในงานการกุศลอยู่เป็นระยะทุกปีใช่ไหม ไอ้เจ้าจอห์นอิสลิงเนี่ยสามี คนเนี้ยนะฮะ ก็มาเล่าให้ฟังใน การสัมภาษณ์ครั้งเนี้ยยาวชั่วโมงหนึ่ง ว่าเจอกันได้ยังไงนะครับ คือตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มเนี่ยจอห์นอิสลิงก็เหมือนเด็กอเมริกันผจญภัยทั่วไปก็ไปเรียนหนังสือที่ University of North Carolina นะฮะ แล้วก็เรียนไปแล้วก็มีความรู้สึกต้องค้นหาชีวิตตอนนี้ยังไม่รู้จักโอลิเวียนะจริงๆเขาไม่เคยรู้จักโอลิเวียหรอกเขาไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งลูกกรุงป๊อปร็อกโอลิเวียนิวตันจอห์นคือใครเขาไม่รู้จักเลยนะฮะ แล้วเขาก็พอเรียนได้แป๊บหนึ่งเขาก็ขายรถยนต์ แล้วก็เอาตังค์เนี่ยเดินทางไป อเมริกาใต้นะฮะ เดินทางอเมริกาใต้เพื่อจะไป ค้นหาสมบัติอเมริกาใต้เหมือนกับไอ้ ในหนัง อะไรล่ะที่แฮร์ริสันฟอร์ด
ตามล่า <laughs>
ล่าสมบัติ
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์
นะฮะ ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าอะไรพวกนี้นะ
สุดขอบฟ้า <chuckles> ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
Treasure อาค่ะ
แบบนั้นแล้วก็เขาก็เล่าบอกว่าก็ไม่มีอะไรก็ขายรถแล้วเอาตังไปอยู่แถวอเมริกาใต้ชิลี เอกวาดอร์อะไรพวกนี้นะฮะ เปรูนะฮะ แล้วก็ประเทศอื่นๆใช่ไหมโบลิเวีย ส่วนใหญ่ก็จะได้ พวกของพื้นเมืองเอามาขายแล้วเอารายได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไปอีกใช่ไหมพวกเครื่องจักสานเครื่องผลิตภัณฑ์พื้นเมืองแล้วกลับไปอีกแล้วเอาของป่ามาขาย จนกระทั่ง อยู่มาวันหนึ่งก็ป่วยหนักๆแล้วก็ชาวบ้านที่เปรูเนี่ยก็เอาไปรักษาแล้วก็จะมีพวกสมุนไพรมารักษาชาวบ้านคือเขาจะคุ้นเคยกับชาวบ้านชาวป่าแถวนั้นมากเลยชาวบ้านให้สมุนไพรรักษาแล้วมันก็หายใช่ไหมนี่ผมพูดแบบง่ายและย่อนะครับมันมาจริงๆมันต้องใช้เวลานะพอหายปุ๊บเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม อืม
สงสัยพวกสมุนไพรเนี่ยมันคือทรัพย์สมบัติที่เขาตามล่า <laughs> สุดขอบฟ้าไม่ใช่ไปหาขุดทองแบบแฮร์ริสันฟอร์ดนะ
อ๋อ อา
หนังของไอ
ขุดตั้งแต่หนุ่มยันแก่ <chuckles> Harrison Ford <chuckles>
เออ ก็
ล่าสมบัติ
พอรู้ว่าสมบัติคือสมุนไพรเนี่ยเขาก็เลยตั้งบริษัทแล้วก็ทำกิจการเรื่องนี้เรื่อยๆแล้วก็
อา อา
มั่งคั่งขึ้นมาก็ทำงานการกุศล เวลามีการกุศลก็จะไปร่วมงานการกุศลมีการแสดงแล้วโอลิเวียมันก็แสดงทุกปี <laughs> เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็ไปดูแล้วก็แล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้มาทุกปีทุกปี
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกเอ้ยคนนี้มันแบบมันเหมือนจริงใจนะคือไม่ว่าเขาจะพูดเขาจะแสดงอะไรเขาเป็นธรรมชาติเขาจะไม่ได้เสแสร้งดัดจริตเหมือนดาราเลยแล้วที่เขาพูดเนี่ยคือเรื่องสุขภาพแล้วเขาก็ตั้งโครงการช่วยเหลือโรคมะเร็งอะไรต่างๆนะตอนนั้นกำลังจะสร้างไอ้
อืม
wellness center cancer อะไรที่เมลเบิร์นเนี่ย มันก็เลย ได้รู้จักกันนิดๆหน่อยๆนะเป็นเวลายาวนานถึง20ปีแล้วก็มีความเริ่มสนใจว่าคนนี้มันถ้าจะของแท้ใช่ไหม
โอ้
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เขาก็โอลิเวียก็เชิญ
ค่ะ
ให้มาดูคอนเสิร์ตของเขาไม่ใช่งานการกุศลให้มาดูคอนเสิร์ต
อืม
เขาก็มาดูคอนเสิร์ต แล้วโอลิเวียก็ร้องเพลงแรก เพลงเรื่องสร้อยไข่มุก <laughs> ผม Pearl on the Lace อะไรเนี่ยนะ
อาค่ะ
เขาพอเขาฟังเพลงแรกไอ้จอห์นเนี่ยนะ จอห์นอิสลิงฟังเพลงแรกที่โอลิเวียออกมาร้อง เขาบอก โอ้โหคนทั้งเวทีมันร้องไห้กันใหญ่นะ
อ๋อ
เขาก็บอกใช่เลยนะ พอ
ตกหลุมรักเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะคือเขาไม่ได้รักแบบยิงคือเขาบอกว่าคนเนี้ยคนจริงที่จะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติแล้วเรื่องจะทำความเข้าใจเรื่องสมุนไพรมันพอร้องจบ
อ้าว อ๋อ อ๋อ ศรัทธาศรัทธาเลย
ศรัทธาบอกคือจอไอ้เจ้าจอห์นอิสลิงเนี่ยเขารักษาคนด้วยสมุนไพร
ค่ะ
เขามองโอลิเวียรักษาคนด้วยเพลงและดนตรี
เพลงอื
เพราะคนเนี่ยแบบเหมือนกระหายขึ้นมามีความสุขใช่ไหม
ม อืม
เขาก็ไปคุยกันหลังเวทีแล้วบอกว่า เมื่อกี้นั่งดูผมยังนั่งหัวเราะอยู่นะก่อนเข้ารายการเนี่ยจอห์นเซอร์ลิงบอกกับโอลิเวียบอกว่า now I know who you are
อืม
<laughs> คือหมายความว่าผมรู้แล้วคุณเป็นใคร
เพิ่งรู้ เป็นใครอา
ทั้งที่รู้จักกันมา 20 ปีนะ
อาๆๆ
โอลิเวียก็จะตกใจอะไรว่าอยู่ๆมาว่าฉันเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นอารมณ์ขันอยู่
อาๆๆ
I know who you are เขาบอก you are a healer คือคุณคือคนที่รักษาผู้คนบำบัดผู้คนด้วยดนตรีนะ
อืม นักบำบัด อา อื
โอลิเวียก็ยิ้มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เชิญโอลิเวียไปเปรู
ม
ไปอยู่ในป่าด้วยกันไม่ได้
อืม <chuckles> คือ Olivia ชวนมาฟังเพลงแต่คุณจรชวนไปเข้าป่า <chuckles>
เข้าป่าเพื่อจะไปดูเรื่องสมุนไพร
อ๋อ อ๋อ
แล้วจอห์นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเพื่อให้มันเหมาะสม proper ไม่ให้ใครนินทาก็เชิญสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นคนแนะนำโอลิเวียให้รู้จักกับเขาเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ไปด้วย อา
ไปด้วยกัน
โอ้โฮ
ไม่ใช่ว่าโอลิเวีย
ปูนนั้นเขายังแคร์เลยนะว่าเดี๋ยวภาพลักษณ์เสียหาย
คือเขาไม่ได้แบบจะแต่งงานกับ้
โอ
ดาราอะไรไงแต่ว่าเขาอยากจะเชิญไปให้อยู่รู้จักสมุนไพรเหล่านี้แล้วรู้จักคนเปรู
อา สุดยอด
คนอเมซอนเพราะว่า พอไปแล้วเนี่ย ก็ จน เข้าใจนะโอลิเวียก็หลงไหลในเรื่องเหล่านี้นะฮะแล้วก็ติดต่อกันได้อีก2
อืม สมุนไพร
ปีแล้วก็เชิญกลับไปที่ยอดเขาเดิมอีก1 ทีแล้วก็แต่งงานกันบนนั้นเลย
อ๋อ
ก็คือไอ้บทสัมภาษณ์อันนี้ไม่ใช่หนังสารคดีนะสัมภาษณ์แบบนั่งคุยกันเลยพิธีกรหนึ่งคนโอลิเวียกับจอห์น
ค่ะ ค่ะ
อิสลิงเนี่ยนั่งคุยกันยาว1 ชั่วโมงเต็มเนี่ยนะฮะสรุปก็คือว่า ทั้งสองคนเนี่ย รักกันเพราะว่าเข้าใจในเรื่องการทำให้โลกนี้มันดีขึ้น
อืม ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เป็นดาราเขาบอกว่าไม่รู้จักเพลง Olivia Newton-John
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าคุณดูบรรยากาศที่เขานั่งคุยกันจะเห็นว่าเขารักกันจริงๆเลย
ค่ะ
เขาไม่ใช่รักเรื่องเซ็กหรือเรื่องดารามันเป็นหยิบยื่น
อืม ใช่ๆๆไม่ใช่ความหลงใหลเป็นความรักจริงใจอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรารู้จักโอลิเวียเนี่ยผมรู้จักมากขึ้นแล้วก็ ผมซื้อหนังสือแล้ว <laughs> ผมเป็นคนเสียตังค์หนังสือโอลิเวียเขียนหนังสือเล่มนี้
อเมซอนได้มาอีกหนึ่งเล่ม
ยังไม่มานะสั่งซื้อแล้วนะ แล้วก็อีก2เล่มที่คนอื่นเขียนแต่ว่าโอลิเวียเขียนเรื่องนี้นะครับDon't Stop Believing ก็ชื่อเพลงเขานั่นแหละนะ
อะไร อะ อ๋อ
เดี๋ยวมาแล้วผมคือถ้าเขาเขียนเองเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นเขียนคนอื่นเขียนอาจจะหวือหวาเรื่องชีวิตส่วนตัว
ค่ะค่ะมี inner มี
เพราะฉะนั้นก็
inner
โอลิเวีย คือผมไม่เคย search Amazon เพื่อดูประวัติโอลิเวียใช่ไหมนอกจากจะ search Wikipedia คร่าวๆแต่พอติดตามมา1 สัปดาห์บอกเฮ้ยต้องอ่านละ คือเราอยากรู้ว่าดาราที่มันพิเศษไปกว่าดาราหวือหวาติดยามีเรื่อง <laughs> กันเยอะแยะเนี่ยที่ฮอลลีวูดเนี่ยคนเนี้ย สื่อออสเตรเลียว่าเป็นทรัพย์สินมรดกของชาติใช่ไหมนั่นคือจะเป็นคนดี และเป็นคนที่เห็นแก่ความทุกข์สุขของคนอื่นเสมอจึงทุ่มเทเงินเพื่อศูนย์ wellness ที่เมลเบิร์นและทำอื่นๆตลอดเวลาแล้วก็แม้กระทั่งลูกหลานญาติพี่น้องทำมาค้าขายอะไรเธอก็จะไปช่วยโฆษณาให้ <laughs> นะครับ โอเคครับก็
อืม ค่ะ
เชิญให้ท่านผู้ฟังลองไปดูนะ search YouTube
<chuckles> มีน้องแมวมาด้วย <laughs> น้องแมวออกรายการด้วย <laughs>
ก็ คือ search คำว่า the answer to cancer ก็ได้นะ
อ๋อค่ะอาจารย์
คำตอบต่อมะเร็งเพราะว่าคุยกันเรื่องชีวิตรักที่ผมเล่าเนี่ย
ค่ะ แล้วเขาใช้สมุนไพรอะไรรักษามะเร็งอะอาจารย์ได้คำตอบไหมคะ
อ๋อมันหลายอย่างนะฮะ
อ๋อหลายอย่าง
นั้นคุณ search โดยรายละเอียดได้คือเขาไม่ได้มาโฆษณาสมุนไพรเขาจะพูดถึงบางอย่างที่คนพื้นเมืองใช้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ อา
แล้วก็ใช้เท่าไหร่
มีอะไรคุ้นกับบ้านเราไหมคะอาจารย์มีอะไรใกล้ๆสมุนไพรบ้านเราไหมคะ
ก็มันก็เขตร้อนเหมือนกันนะ
อ๋อ
อเมริกาใต้ก็เขตร้อนอเมซอนก็เขตเดียวกับบ้านเรานี่แหละนะ
เปรู อา
พืชพันธุ์ก็อาจจะใกล้เคียงกันก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมพูดแบบแค่ดูเข้าสัมภาษณ์เฉยๆ
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ได้อ่านแล้วโอลิเวียก็จะบอกว่า เวลาเขาเปิดศูนย์ Wellness Center ที่เมลเบิร์นเนี่ยมันจะเอาสมุนไพรไปใช้อะไรแบบมันแบบเต็มที่มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีกฎหมายมีอะไรอยู่
อา มีกฎหมายอาค่ะควบคุม
ก็จะมีวิธีผสมผสานแล้วปัจจุบันนี้ที่อเมริกาก็เริ่มให้ใช้อย่างเนี้ยอย่างกัญชาอะไรก็เริ่มใช้กันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อาๆค่ะ
สมุนไพรเนี่ยมีคุณค่าแหละนะ
ค่ะ
จอห์นอิสลิงเนี่ยบอกว่าพวกสมุนไพรที่เขาศึกษามาแล้วก็เปิดบริษัทแล้วทำขายแล้วก็มาช่วยให้โอลิเวียอยู่เนี่ยมันก็ปนทำให้ชีวิตเขายืดยาวมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรทางชีววิทยาของมนุษย์ <laughs> เขาเรียกว่าเป็น biological alliance
อื ม อา
เป็นคำใหม่นะครับคือ
ค่ะน่าสนใจ
สมุนไพรคือมิตรของมนุษย์ครับโอเค
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ขาลึกซึ้งลงไปอีกนะแล้วก็ฟังแล้วก็จริงๆแล้วมีความสุขนะเวลาเราติดตามเรื่องราวของคนดีๆแบบนี้นะคะทำเพื่อผู้อื่นอย่างมากมายต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่แนะนำให้เราได้ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ไม่ดู สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลกับ News from Home นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว
และ แมวตัว
<laughs> น้องแมวหนึ่งตัว <laughs> วันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลดิฉันสิริบูรลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องแมวด้วยนะคะ <laughs>
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย DSL และ EGCG ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน B1 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน B2 มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวันดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คอมบูชาคัดสรรส่วนประกอบจากวัตถุดิบธรรมชาติเฟอร์เมนเต้คอมบูชารสชาติดีมีประโยชน์หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์